หอม โอ้ไม่ไหวอิ่ม เย็ดเป็ด สวัสดีตอนบ่าย สวัสดีจ้า ว่างอะดิมึงมาตองอะว่างอะดิ ข้าวเช้าครับวันนี้กินเร็วเพราะว่า ไม่มีงาน <laughs> ค่อนข้างว่างนิดนึง โอ้โหดูกับข้าว คืออยากไงสั่งด้วยความอยาก ป้าแกบอกว่าไอ้นี่ก็มีวันนี้เรามีแกงหน่อไม้นะวันนี้เรามีแกงส้มเอาป้าเอาวันนี้เรามีแกงที่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไม่รู้จักเหมือนกัน พะโล้ก็มีนะจ๊ะพ่อหนุ่มเอา พริกหยวกก็มีจ้าเอาหมดเลย แล้วกูจะกินยังไง คือแม่งอยากไปหมดไงสงสัยกำลังท้อง เห็นอะไรก็อยากไปหมดแล้วมากองแม่งกี่อย่างวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9อย่างแม่เจ้า คือบางทีมันก็เยอะไป พยายามจะกินคืออยากกินไง เขาเรียกว่ากินด้วยความอยาก ไม่รู้จักพอเพียงสันดาน แล้วแต่ละอย่างของร้านป้าแกนะสตออย่างงี้ เมื่อวานนี่สตอ แกงเหลือง วันนี้หน่อไม้อุ้ยกินแล้วหอม กินแล้วแม่งหอมฟุ้ง ฟุ้งทั้งห้องเลย หอมเช้าหอมเย็นหอมกลางคืน จริงๆไม่ใช่หรอก มีคนส่ง กระทู้หนึ่งมาให้ดู อันนี้ผมขอพูดหน่อย ผมว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ ไม่ค่อยโอเค การเอาสินค้า ลูกค้ามาถอด ยี่ห้อนี้ เพื่อมาใส่ยี่ห้อนี้ของเรา ของเรามันดีสุดยอด ของอันนั้นห่วยอะไรเงี้ย บางอย่างเก็บไว้บ้างก็ได้ครับเพราะว่า ร้านค้าเหมือนกัน วงการเดียวกัน ทำอย่างเงี้ยมันเหมือนจะเปิดศึกอ่ะ ผมก็รู้จักทั้งคู่นะ รู้จักทั้งสองแบรนด์นะครับ แล้วก็เคยใช้สินค้าของทั้งสองแบรนด์นี้ด้วย นะครับ ไม่แตกต่างหรอกไม่ได้หนีกันสักเท่าไหร่นะฮะ แต่บางทีเนี่ยการเอาของมาวางคู่กันแล้วบอกว่า ลูกค้ามาถอด โช้คอันนี้ มาใส่อันนี้ อะไรเงี้ยโหแม่งโหดไป ว่าไง มันโหดเกิน ไม่งั้นถ้าเกิดทุกคนทำอย่างนี้ได้หมดนะ โอ้โหเหมือนผมเงี้ยผมขายท่ออะไรเงี้ย หรือว่า ผมไม่ต้องลงคู่เลยเหรอมีคนมาถอดท่อยี่ห้ออื่นที่ผมทุกวันเลย อาทิตย์หนึ่งนี่ไม่ต่ำกว่าแบบ7 ใบ 6 ใบอ้าวต้องมีอ่ะอาทิตย์หนึ่งเฉลี่ยมันสัก3 ใบอ่ะ ขอทิชชู่เช็ดเล่นหน่อยดิ ใช่ไหม เกิดผมเอามาลงบ้างอ่ะเอ้ย ลูกค้ามาถอดท่อยี่ห้อนี้เอามาวางคู่กันใส่ AZC ดีที่สุดจุ่มบุ๋ยอย่างเงี้ย ตีกันตายห่า ทุกคนมีอารมณ์นี้ทั้งนั้นแหละทุกคนมีอารมณ์ที่อยากจะบอกว่าของตัวเองแม่งเจ๋งกว่าหรือว่า ดีกว่าของคนอื่นยังไงแต่บางทีมันก็ มิตรภาพในวงการครับ มันก็รู้จักกันหมดแหละ นึกออกไหม อย่าไปทำเลยว่าไงครับ
มาที่ว่านัดมา ไอ ประเมินราคาครับ
รถอะไรครับ
ซิตี้ครับ
อ่ะรอแป๊บฮะ นะครับ อย่างอันเนี้ยมีคนส่งมาไม่รู้กระทู้ลบไปยังนะ โช้คยี่ห้อนี้ลูกค้าไม่ happy มาถอดใส่ของเรา แล้วก็ลง ยี่ห้อเขา
อยู่นู่นนะฮะ ครับผม
แล้วผมแม่งก็รู้จักทั้งคู่เลย แล้วก็ใส่ โช้คตรงนี้ทั้งคู่ผมเคยใส่หมดนะครับทุกวันนี้ก็ยังมีใส่อยู่ ก็มันก็พอๆกันแหละของมันก็ราคาเท่ากันพอๆกัน มาจากแหล่งผลิตใกล้เคียงกัน แต่ถ้าคุณคิดนิดนึงว่า มันก็ร้านค้าเหมือนกันแล้วก็เคยเห็นหน้าเห็นตากันอยู่ แบบนี้แม่งน่ากลัว จริง ไม่งั้นนะถ้าทุกคนใช้การค้าขายด้วยวิธีนี้นะ โอ้โหเหี้ยท่อเรียงเป็นตับผมบอกเลย ของผมนี่แม่งท่อแบรนด์อื่นที่เรียงเป็นตับ วัดแรงม้าก็วัดให้ดูแล้ว ว่าของผมแม่ง ดีกว่าหรือห่วยกว่ายังไง ชัดเจน ม้าแม่งมากกว่าเขาตั้งเยอะ ถ้าผมเอามาลงงี้นะโอ้โหตีกันตายหาไม่ต้องมองหน้ากันมาดี ร้านนู้นคงกับผมก็คงแบบทุกร้านคงไม่ต้องมาตะตูกันยิงกันตายหา จริง นะครับ งานสีอย่างเงี้ย เวลาผมเห็นลูกค้าผมแม่งหลุดไปจอดที่อื่นนะบางทีลูกค้าพลาดนะหรือว่า
ซิตี้ไหมหมู
ลูกค้าของผมอะไรเงี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยมึงนี่โชว์กันจังเลยมาจากอู่ไหนไม่รู้แล้วก็ถ่ายติดติ๊กเกอร์กูนิดนึงอะไรเงี้ย เดี๋ยวระวังผมจะเล่นกลับบ้าง งานแก้สีเงี้ยโอ้โห ลูกค้าไปทำที่อื่นเลี้ยวกลับมาหาเรา เพียบ นี้ถ้าแบบ เราทำการตลาดแบบนี้ ลงมารถมาจากที่นี่ครับห่วยมาก หนีมาทำน้าแจ่มอะไรเงี้ย คิดดูดิ ขนาดผมทำได้ผมยังไม่ทำเลย มันไม่ควรบางอย่างมันมี limit ในการ show off ไง ทุกคนอยากโชว์หมดอะแต่มันมี limit นิดนึง จะได้ ไม่ต้องตีกัน นะครับนิดนึงฝากกันหน่อยพวกเพื่อนๆร้านค้าหรือไม่ใช่เพื่อนก็ตามอะจะมองว่าผมไม่ใช่เพื่อนร้านค้าก็ได้ คนอยู่ในวงการเดียวกันเคยเห็นหน้ากันนะ ทำอะไรก็คิดถึงกันนิดนึง จึง ใจเย็น นะ แล้วก็ มีใครไหมมีใครรู้เรื่องนี้ไหม แต่จริงๆนะถ้าพูดถึงไอ้ strut นะ FC เนี่ย บางทีผมอ่านข้อมูลก็ รอแป๊บ Silver Neo Max R กำลังมาแล้ว ดูจากเวลาที่เขาแจ้งมานะครับคิดว่าของที่เป็นสเปคถูกต้องเนี่ย สำหรับ Civic FC นะ ที่เป็นสเปคเป๊ะเหมือนกับรถผมที่เป็นต้นแบบเนี่ย แล้วก็เป็นสเปคที่ปรับปรุงจากทุกๆคันที่ลองใส่หลายๆสเปคเนี่ย กำหนดมาน่าจะประมาณวันที่18นะครับ ใครที่รอคอยอยู่นะครับ รอชม อันนี้ของจริงดีจริง เอาง่ายๆเรื่องการใส่สตัดเนี่ย จะเป็น Civic FC หรือรถรุ่นอื่นๆก็ตาม ถ้าใครเคยเข้ามาที่ผมเนี่ยจะรู้ว่า ผมแก้การติดตั้งไปไม่รู้กี่คันนะครับ คือสตัดปรับเกลียวเนี่ย โอเค สิ่งที่ทุกคนลืมมองกันไป ลืมคิดในการที่จะซื้อสตัดปรับเกลียวสักชุดนึงเนี่ยหนึ่ง สเปค คุณเทียบสเปคก่อน สอง การรับประกัน ว่ายี่ห้อนั้นๆเนี่ยสายป่านเขายาวแค่ไหน และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับสตัดพวกนี้ก็คือ การปรับเซต คือราคาเนี่ยใครซื้อเยอะ ใครขายไม่ออก แม่งก็จะถล่มราคากัน เพราะนั้นถ้าลูกค้ามองแต่เรื่องราคาเนี่ย เรียบร้อยพลาดสองมองแต่หน้าตาร้าน ร้านไหนห้อยสวยมึงเข้า
รถไม่ได้อยู่คาแคร์นี้
นะครับ
อยู่นี่
อะไรอ่ะ
อยู่คาแคร์นี้
ก็วนมานี่นะครับ
รถขับไม่ได้ครับ
อ้าวมันเป็นอะไรแล้วขับมาไงครับ
ลากมาตั้งแต่ รถมันชนมาตั้งแต่ต้นเดือนเลยครับที่น้าให้พี่เจให้ลากไปไว้นู่นนะครับ
รถอะไรเนี่ย
ซิตี้สีขาวครับ
อันนี้เขาเคลมประกันเสร็จหรือยัง
ยังที่ว่าจะมาให้มาดูประเมินราคา
อันนี้คือประกันเหรอครับ
ครับผมไม่ใช่ครับผมเป็นเจ้าของรถ
อ๋อประกัน แล้วประกันนัดมาหรือยังครับ
อันนี้คือเข้ามา
อะไร
นะคะพี่โทรหา
อ่ะโบอธิบายเขาหน่อย
ครับใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ นะครับ การปรับเซตเนี่ยสำคัญ ผมเห็นเลยไอ้ใส่มาจากร้านใหญ่ๆโตๆเนี่ยแล้วก็คุยฟุ้งว่าแม่งติดตั้งได้สุดยอดปรับ fitment หรือว่า ใส่โอ้โหที่ผมนี่มาตรฐานโลกอะไรเงี้ย ผมไม่อยากจะเอ่ย แก้ไปไม่รู้กี่คัน เอา Civic FC เนี่ย3ยี่ห้อเนี่ยที่เขาบอกทำแล้วดังดังไม่เงียบเนี่ย ทำไมผมแก้ได้อะลูกน้องผมแม่งกะโหลกกะลาเนี่ย มันอยู่ที่นี่ครับกับที่นี่ นะครับ ไอเนี่ย มันไม่ต้องซื้อใครก็พูดได้ นะครับเพราะนั้นสำคัญที่การปรับเซตนะครับสำหรับสตัดปรับเกลียว คุณต้องเลือกร้านที่เขาปรับเซตเก่งๆ ปรับเซตเป็นรู้จักรถรุ่นนั้นๆเวลา เริ่มโทรแล้ว ตั้งนานแม่งไม่โทร นะฮะ เรื่องการปรับเซต สำคัญ สิ่งหนึ่งที่ผมได้เปรียบก็คือว่า นะครับ ผมรับจูนกล่อง ผมรับทำสี ผมเปลี่ยนล้อด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมได้ขับรถ หลายแบรนด์ และตัวผมเนี่ยขับเอง ผมก็ได้ลองสตัดหลายแบรนด์นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะรู้ว่าสตัดแต่ละตัวมีข้อดีข้อเสียแบบไหนนะครับ ต้องปรับเซตแบบไหนยี่ห้อไหนดีต่างกันอย่างไง ผมขายหลายยี่ห้อแล้วผมก็ลองหลายยี่ห้อแล้วก็ไม่ใช่ลองแค่ทีเดียวลองทุกวันขับทุกวัน นะครับ ตรงเนี้ย ไอ้ที่ร้านที่เขาแบบ แค่จับใส่อ่ะเขาอ่ะก็จะไม่มีประสบการณ์ตรงนี้ เพราะนั้นเนี่ยทำไมผมถึงแม่งชอบโม้หรือคนจะบอกว่าผมโม้หรือขี้คุยชิบหายเลยว่ามึงเซ็ตได้เจ๋งแค่ไหนอะไรเงี้ย หรือมึงจะฟันธงได้ไงว่ายี่ห้อไหนดีกว่ายี่ห้อไหนยังไงมึงเป็นใครวะ มึงจะมาตอบได้ยังไงว่าอะไรเพราะ ถ้าเป็นรุ่นที่ผมทำบ่อยๆผมก็จะรู้นะครับ Jazz Vios Civic พวกเนี้ย อาทิตย์หนึ่งเนี่ย มีงานจูนตลอด ลูกค้าใส่ท่อ ใส่สตัด มาจากหลายๆที่ ยางเพราะแต่ละคนก็ทำมาแต่ละที่ เขาเรียกว่าเก็บข้อมูลผมเก็บข้อมูลได้เยอะ ผมได้ทดสอบจริงๆ เพราะนั้นข้อมูลที่ผมออกไปจากผมเนี่ยมันคือข้อมูลที่เชื่อถือได้ เชื่อถือได้ยังไง เพราะผมไม่ได้ถือแบรนด์เดียว อะไรผมก็ขายได้กำไรเท่ากันหมด เพราะนั้นคำตอบมันจะเป็นคำตอบที่ ไม่ต้องเอ็นเอียงไปทางไหน ดีก็ว่าดีไม่ดีก็ว่าไม่ดีนะครับ แต่เวลาที่เจอของไม่ดีเนี่ย ผมไม่เคยมาพิมพ์หน้าเฟซ ไม่เคยมาบอกใคร ให้เสียหาย คุณอยากรู้คุณเข้ามาสัมผัสผมคุณเป็นลูกค้าผมผมดูแล้วคุณเป็นคนที่น่าแนะนำผมก็จะบอกนะครับ เนาะ ไปแล้วนะ กินข้าวอิ่มแล้ว สวัสดี นะจ๊ะ